ตามล่าปูร่อง
ไป
ไป ทุกคนเคยได้ยินคำว่าปูร่องไหมครับ ปูร่องนี่ส่วนมากนะมันจะเป็นปูตัวใหญ่วันนี้เราจะมาตามล่าหาปูร่องกันครับแต่ปูร่องปกติแต่เขาเล่งถึงกันแต่ว่าตัวใหญ่อันส่วนมากมันจะอยู่ในร่องคลองใหญ่ๆนะคลองแต่คลองใหญ่คลองกว้างกันแต่วันนี้นะผมมาจมไส้ไว้ในร่องคลองแต่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็เป็นร่องคลองเหมือนกันลองแรกครับว่าร่องคลองนี้จะมีปูร่องโยไหมแล้วปูร่องนั้นมันจะก้าวไส้ของเราไหมภารกิจตามล่าปูร่องของเราวันนี้จะได้ปูตัวใหญ่มาเซอร์ไพรส์สักตัวไหมไปแล่นครับไป ก่อนอื่นเดี๋ยวขออธิบายคำว่าปูร่องสักนิดนะเพื่อว่าใครไม่เคยได้ยินหรือว่าไม่เคยรู้จักแต่มั่นใจว่ามีหลายคนรู้จักและก็คุ้นเคยกับมันดีแน่นอนปูร่องก็คือปูแต่อาศัยหรือว่าหากินโยในร่องคลองแต่มีน้ำลึกครับวันนี้เราก็เลยมาทำภารกิจตามล่าปูร่องมาเลยครับภารกิจวันนี้จะสำเร็จไหมมาลุ้นกันครับไปตอนนี้โยเตใส่น้อยแรกแล้วไปเลยครับหน้าประตูน้ำในร่องน้ำลึกมาครับ มาเฮ้ยกรอกแกรกกรอกแกรก อะไรวะยำ
<laughs>
ต่างจากกับ ลาวหน่วยแรกก็ถือว่าเป็นไปตามเด็กกาดกับเพราะว่าปูมันจะน้อยนะในรองนั้นแต่ถ้าได้มาสักตัวกำแดงตัวใหญ่แน่นอนไปต่อหน่วยที่สองครับ
แล้ว ตามลาปูโรงหน่วยที่สองครับ ไปครับ มาลุ้นกันครับได้ไหมครับ
เอาโอ้ย
โอ้ได้ตัวครับ
เห็นดิ
นี่ครับ อย่างน้อยก็ได้กันไหมอยู่ที่คุณยกครับ นี่ครับ
อันนี้นี่กาตื้อว่าเป็นปูรองกันนะครับเพราะก้นติดตกปูนี่ก็โรนดีครับปัวตัดตกในรองกล้องกันส่วนมักจะได้ไอ้ปั่นนี้แหละครับปูเล็กไกวครับแต่มันไม่ใช่ปูรองแต่เราต้องการปูรองแต่เราต้องการคือกามแดงไซบิ๊กไปลุ้นกันต่อครับ ตามลาปูรองหน่วยเตะสามไป ตามการ์ดลาวไป ตามลาปูรองหน่วยเตะเซ มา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 
ได้ไหม ได้ไหมวะนักไหมวะ
โอ้ยติดอะไรวะ
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้
อืมอืม
ยโอ้ยโอ้
โอ้ละนี่
ย
อืม เลยกับตัวตัวโอ้ละอืมตัวใหญ่เลยละกรามแดงเลยครับ
โอ้ ว้าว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 
อืม
หัวใจหยุดเต้นไปจั่วกันหน้ากับทุกคนเอาละเต่านั้น
นอกเลยครับ อืม อืมเดือเป็นผู้นานดีๆเลยนี่
เอาละ เอาเต่านั้นนี่
อืม
นี่นี่
ล่ะแย่แย่ยิงเลยนะ
นี่นี่
อืม เลย
เอาละ
อ๋อล่ะ
เอาละเต่านั้น
ดีใจนัด อือหือ
เอาละ นี่เลยครับปูรองก้องแต่ครับผม เอาละ
อืม
ผมว่าเยียบเยียบอาจจะกลึงโลกันแก่ๆตึงและเอาตาไม่ปลาดและตึงไม่ตึงก็อาจจะแก่แล้วครับเลยตา
อืม อืม เออตามมาเถอะ อืม
ไหนนี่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 
นี่ครับอะไรกรามนู่นอะไรกระตุกกีบเลย
เอาละ นี่แหละครับปูรองที่เรามาตามลาวันนี้สุดท้ายเราก็ได้มาแล้วครับผม นี่ เนื้อแต่อาเนื้อตายช่างมันได้ไม่ได้ไม่รู้แล้ว
ไม่เอาเลย
โอเคไหมเอาละ
นี่ได้เลย
รวยนั้น เราตาได้วันนี้ตุกน้อยนะ
มัน
ไอ้ก้นปองเลยทุกคนเนอะ
คนลุกเลย
ตามลาปูรองน้อยแต่เซ่จัดมาเร็วครับผมตัวหนึ่งตัวใหญ่กันดู ไปในในภารกิจกาหาหน่วยอย่าไปไปลุ่นหน่วยแต่อ่านต่อกับไป บ่ายใจแล้วแต่ว่า
ได้เลยสำเร็จเลย
ไปครับลุ่นหน่วยแต่ห้านต่อ ตั้งไว้ก่อนอย่าไปไหนนะ อย่าไปไหนนะ อยู่แน่งๆนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียวเก๋ไหม
เลย
แล้วนี่นี่นี่
อืมเท้าฝ่ามือ
เอาละ ไปภารกิจหน่วยสุดท้ายหน่วยที่ห้าครับไป หน่วยสุดท้ายหน่วยที่ห้าครับมา หน่วยที่ห้า หน่วยที่ห้าหน่วยสุดท้ายช่างมันได้ไม่ได้ไม่รู้แล้ว
ไม่เอาเลย
โอเคไหมหน่วยที่ห้าหน่วยสุดท้ายช่างมัน โอ้ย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 โอ้
ยู รอโอ้
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ละจอนจ้องกันดูโอ้
นี่นี่นี่
โอ้ เลยโอ้ละ
โอ้ละ โอ้ละ
โอ้ละ
เรามันว่าคลิปนี้ไม่มีแล้วทุกคนนะอืมโอ้ละ
โอ้ใช่นัดกันไปนู่นทุกคนอืม
เราเต่านั้นอืม
โอ้ละ อืม
ละ
เลยนู่นโอ้
ไอ้กล้ารั่นเลยทุกคนนะ
โอ้ละ
นี่นี่เอาละ
ดูเลยนี่นี่ละจอนจ้องกันดู
เอาละ สอนจ้องทุกคนอืมแล้วเล่นี่
นี่โอ
โอ้
ละ
ละ เฮ้ย
นกเลย
ไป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 เอาไว้ไกลกล้องไปก่อนเอาละ กล้าลั่นเลยทุกคนนะเสียงเสียงลงเลย
เลยครับ ดีใจนัดจริงอะ อืม
มาแล้วทุกคน นี
อืม่นี่บนนอนโอ้
อ่ะ กดเลย นอละสอนจ้อง แล้วก็ตัวหนึ่ง
อืม
มันว่าคลิปนี้ไม่มีแล้วคน มันน้อยคลิปนี้ไม่มีแล้ว อัลลอฮ์ อัลลอฮ์หัวใจมันนี่หลุดออกมา
ดีใจ
อัลลอฮ์รวยนะทุกคนนี่
โอ้แล้วมัน เจอนั่นเลยโอ้ละ
เลยนี่
คลิปนี้นึกว่าเบื่อเลยคลิปนี้
หน่วย หน่วยแต่อาตำเราลืมหน่วยแต่เจ้ไปเลยทุกคน
<laughs> จิตใจเลย
อัลลอฮ์ ไหนนี่
ได้ได้เลยโอ้นี่
ใหญ่ใหญ่วะ
มันเออใหญ่ใหญ่ว่าเลยอืม
ใหญ่วะ ใหญ่วะหน่วยแต่เจ้ทุกคน สองตัวนี้ผมว่าโลนึงได้
นั่น
ตัวนู้นเต็มมาตัวหนึ่งกัน
ไง
นี่ปู่บ่าว
อืม
ปู่อ่าลกปู่อาม่ามันนะ คุมแล้วทุกคนวันนี้แต่เก้รถเกลืองบุกป่าเข้ามาในกล้องนี้
มันกุมแล้ว
อะไร คุมเลยแหละไม่รอแล้วไม่เอาได้เลยครับไม่เอาได้เลยอ่ะ
มัน ลบลบ
นกแล้วครับวันนี้ นกแล้วครับผมเอาละช่องตัวนี้ตัว ตำลายสถิติเลยครับผม
ที
ห้าหน่วย จัมโบ้สองตัวปูเบาตัวนึงครับ
สองตัว ตัว
เอาละปูรองข้องแต่ครับนี่แหละปูรองข้องแต่ เอาละนี่แหละครับเตมาก้องปูรองเลยตัวตัวละ
อ๋อเหรออืม
ทุกคนก็ต้นต้นฟังไปก่อนนะกำลังเฮออยู่
อย่าหมูหมูเฮ้
<laughs> กำลังเฮออยู่ เอาละ เอาละเลยต่อด้วยนั้น เอาละ คุมแล้วครับวันนี้คุมแล้วสรุปภารกิจกันดีว่าเราวันนี้ภารกิจตามล่าปูรองด้วยใส่ปรับห้าหน่วยเราได้ปูมาทั้งหมดสามตัวทุกคน และกลายแต่เป็นปูรองไอ้ไซจัมโบ้ตัวใหญ่นั้นเราจัดมาสองตัวหน่วยเตซี่กับหน่วยเตห้าแล้วหน่วยเตห้านี่คือสไปเข้าไปเลยแต้มได้ปูอ่าปูร่วมมาตัวนึงกัน
เดี๋ยวไปไป จะไปนี่เลย
อ๋อละ เอาตาใครกิดเอ็นบันปลือมั่งก็คอมเมนต์มาเลยครับคอมเมนต์ได้เลยครับคลิปนี้ แสดงความมั่นได้เต็มเตเลยมันนั้นได้แรงนัดกับทุกคน
นั่น
นี่ มามาเลยแก่ๆไหนนี่นี่นี่เปิดไอเล่เลย
โอ้ นี่
อ๋อละ ได้แรง ได้แรงนัด
นั่น นี่ครับตัวนี้ครับ
นี่ นี่ไม่ติดเจ
มัน
โอเคครับทุกคนภารกิจตามล่าปูร่องวันนี้ถือว่าสำเร็จเกินคาดครับทุกคนได้ผลผ่านครับผมไม่ผ่านเลยผ่านเลยปูรองนี่แหละปูรองก้องแต่ครับถือว่าภารกิจผ่านครับผมจากเตะสัมผัสด้วยตัวเองยังตื่นเต้นไม่ให้ครับทุกคน เอาละใครแต่ว่าเคยได้ปูรองปันนีแบบจนชินนี่ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเลยครับแต่ผมนี่ไม่ชินครับผม
มันไม่กินเงี้ย
<laughs> ไม่ชินครับ <laughs> นี่นั้นผมไม่ชินนะแต่ใครแต่ชินหรือว่าได้บ่อยๆหรือว่ามีเทคนิคแต่ว่าไปดักตรงไหนดักปั่นปลือแล้วอีได้ปูตัวใหญ่ๆปันนี้แบบบ่อยๆนะใครที่มีเทคนิคมีวิธีการรับแรงก็คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับเพื่อว่าคนอื่นแต่แล่อยู่นะก็ได้เอาไปใช้กันมั้งนะครับโอเคภารกิจวันนี้ถือว่า ผ่านกับผ
อืม
มตบมือตัวเอง
มือครับมือครับ
ผ่าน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 โอเคครับผมขอบคุณที่เล่นจนจบภารกิจตามล่าหาปูรองถือว่าสำเร็จครับใครอยากอายไปลองทดสอบหรือว่าพิสูจน์ทฤษฎีไหนก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเลยครับแต่วันนี้ ปากสั่นไม่ให้ครับตื่นเต้นนั้นอืม
อืมดูตัวนี่กันครับโอ้ปูร้อง
นี่เลยครับ จัมโบ้ปูรองข้องแท้ขอบคุณที่ลุ้นจนจบภารกิจแล้วเจอกันไหมครับผม ไปแล้ว ถือว่าผ่าน
ผ่านรถ